ถามคุณผู้ชมหน่อยเคยขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็ดับกลางถนนไหมฮะ
อืม
อุ้ยดับปุ๊บเนี่ยเราตกใจนะเราก็เอ้ยใช่คราวนี้ชนเลยฮะ
กลัวนะ คันหลังชนได้นะ โอ้
คือเป็นโจ๋พัทยานะฮะขี่มาชนนักท่องเที่ยวชาวคูเวตเนี่ย chopper เนี่ยมันดับอยู่กลางถนนไม่พอนะฮะลงมาชกนักท่องเที่ยวแล้วก็มีการด่าทอกันด้วยคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันหน่อยนะฮะ เนี่ยครับคลิปเหตุการณ์นะครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดตอนที่นักท่องเที่ยวชาวคูเวตผู้เสียหายเนี่ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากร้านแต่ว่าทีนี้มันดับกลางถนนฮะแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ของวัยรุ่นไทยนี่แหละขี่มาชนปรากฏวัยรุ่นไทยไม่พอใจหัวร้อนไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะครับลงมาชกนักท่องเที่ยวชาวคูเวตทันที3ครั้งรถล้มลงก่อนผู้ก่อเหตุจะขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
อืม ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอน 1:30 นี่แหละฮะ
อืม
หน้าร้านอาหารอาหรับในซอยเย็นสบายพัทยาใต้ชลบุรีนะครับไปสอบถามเจ้าของร้านอาหารชื่อว่าคุณช่อฟ้าครับเล่าแบบนี้ผู้เสียหายเนี่ยเป็นลูกค้าต่างชาติเป็นชาวคูเวตก็มานั่งกินข้าวที่ร้านระหว่างจะกลับก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ chopper เนี่ยแหละครับออกจากหน้าร้านระหว่างนั้นเอ้าบังเอิญเครื่องมันดับกลางถนน
อืม โอ้โฮ
พอดับปุ๊บเนี่ยมันมีมอเตอร์ไซค์สีขาวทะเบียนป้ายสีเหลืองนะครับเป็นผู้ชายคนไทยพุ่งชนรถมอเตอร์ไซค์ผู้เสียหายแล้วก็เข้ามาชกที่ใบหน้าผู้เสียหายไปด้วยเธอเห็นเหตุการณ์ก็เลยออกมาห้ามยกมือไหว้ขอให้จบเรื่องไม่ให้มีเรื่องต่อนะครับผู้ก่อเหตุไม่ยอมฮะ
ค่ะ
พูดจาใหญ่โตแล้วก็ชกผู้เสียหายอีก2ครั้งจนผู้เสียหายเนี่ยรถล้มเลยสุดท้ายมีผู้สื่อข่าวข่าวใหญ่ประจำเมืองพัทยาเนี่ยขับรถตามมาทีหลังมาเจอเหตุการณ์พอดีก็เลยห้ามให้หยุด
อืม
ผู้ก่อเหตุท้าทายเลยถ่ายไปเลย
อืม
ถ่ายคลิปไปเลยแล้วก็ขี่รถหลบหนีไปนะครับตอนนี้ผู้เสียหายเนี่ยเขาแจ้งความร้องทุกข์ต่อร้อยเวรสภ.เมืองพัทยาให้ตำรวจติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายคือเหตุการณ์นี้เนี่ยหลายคนเขาก็บอกเลยฮะมันน่ากลัวนะ
ค่ะ
คือก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกว่ารถมันจะดับอยู่กลางถนนนะแต่ว่าคุณมาชนปุ๊บแต่คุณยังหัวร้อนต่อทำร้ายกันต่ออีกนะครับ
อืม